สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ ของผม จะพามาชม Nissan Sunny บี สิบเอ็ด สามประตูสีเขียวคันนี้กันนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วผมทำ Sunny บี สิบเอ็ด สี่ประตูเครื่อง E สิบห้า Turbo คันนี้ไปนะครับ แล้วก็ได้ผลตอบรับ ดีนะครับ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปัน สามประตูคันนี้อีกคันหนึ่งของผมอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ผมตั้งใจทำเองครับ ปั้นเองทั้งคันเลยใช้เวลาว่างจาก วันหยุดวันทำงานนะครับ ก็ปั้นเองตั้งแต่สีเครื่องยนต์ช่วงล่างนะครับ ซันนี่ บี สิบเอ็ด สามประตูคันนี้นะครับ ก็สภาพโดยรวมข้างนอกครับ ก็เดิมๆนะครับทำสีทำสีเองนะครับ อาจจะไม่สวยเหมือนช่างสักเท่าไหร่ ก็แต่ก็อยากทำเองนะครับ อยากปั้นเอง ครับรอบคันปะผุแล้วเรียบร้อย ก็สภาพโดยรวมก็เดิมๆครับ ไม่มีอะไรผิดแปลก จากเดิม ก็จะมี เปลี่ยนล้อมาใหม่นะครับ เป็นขอบสิบห้า ครับผม ก็พยายามหาอะไรเดิมใส่เข้าไปนะครับ อะไรเดิมๆใส่เข้าไปให้ดูเอกลักษณ์รถเดิมๆเข้าไว้นะครับ มีอะไรก็ใส่ๆไปก่อนนะครับ อะไรเก่าๆที่บ้าน ตอนนี้ผมเล่นรุ่นนี้อยู่หลายคันนะครับ พาไปดูภายในกันครับ ภายในจริงๆแล้วยังทำไม่เสร็จนะครับยังทำไม่เสร็จแต่มาแบ่งปันให้ดูก่อน จริงภายในก็ อยากจะทำดิบๆเปลือยๆเหมือนรถซิ่งนะครับ ไม่ได้กุไม่ได้อะไร แต่พอไปลองใช้งานแล้วนะครับผมวิ่งทำงานวันละหนึ่งร้อยห้าสิบโลทุกวันนะครับไปลองวิ่งทำงานแล้วไม่ไหวครับ เสียงเครื่องเสียงช่วงล่างเสียงลมดังมาก เดี๋ยวอนาคตคงต้องกุ ครับก็มีพวงมาลัยก็แถมมาจาก คันเก่านะครับก็เอามาใส่ไปก่อนเบาะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์ครับ ก็ยังไม่เรียบร้อยเหมือนเดิมครับ รีบเอามาแบ่งปันให้ชมก่อน เครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง อี สิบห้า Turbo อยู่ในบอดี้ตัวนอกนะครับพอดีผมซื้อมา เอามาวางเองนะครับวางเองมันใส่กับ หูยึดอะไรต่างๆของเดิมได้หมดเลย ก็เลยวางเองพอทำเองได้ครับ จริงๆเครื่องตัวนี้นะครับเป็น อี สิบห้า Turbo เป็นเครื่องหัวฉีด เทอร์โบนะครับมีกล่องควบคุมแต่อันนี้ผมแปลงมาใช้ระบบแก๊สล้วนนะครับใช้แก๊สระบบดูดล้วนก็เลยถอดหัวฉีดออก ก็ใส่จานจ่ายเป็นจานจ่าย ซี ดี ไอ ธรรมดานะครับ ใส่ของตัวเทอร์โบตัวนอกไม่ได้ก็แปลงมาใส่ ครับ ไอ ดี ก็ถูกแปลงมาใส่เป็นปีกผีเสื้อของเครื่อง G นะครับ แปลงมาแก๊สล้วนใช้น้ำมันไม่ได้ครับ ถอดระบบกล่องไฟออกที่ อาจจะมีปัญหาอนาคตนะครับเพราะเครื่องมันเก่าแล้วหาอะไรยากก็เลยใช้แก๊สล้วนใช้สายไฟ ติดเครื่องแค่สองเส้นนะครับเข้าบวกลบ จานจ่ายเข้าคอยแค่นี้เองติดเครื่องได้แล้ว ก็ทำเองก็ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงเครื่องกันครับ ติดแล้วครับ ติดง่ายเหมือนกันครับ ลองดูครับ ก็รถเก่าๆแล้วเปิดมาเจอเครื่องเดิมๆในบอดี้เดิมๆก็ดูมีเอกลักษณ์ดีครับ เดี๋ยวไปลองขับกันครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปลองขับกันครับ อันนี้เรือนไมล์ยังเป็นเรือนไมล์ตัวธรรมดาอยู่นะครับยังไม่มีวัดรอบ เรือนไมล์จะมีหลายตัวนะครับมีทั้งตัววัดรอบไม่มีวัดรอบแล้วก็เป็นเรือนไมล์สีขาวเทอร์โบอะไรประมาณนี้ครับ ก็ระบบแอร์ผมก็ทำใช้ได้แล้วครับ ทำเองบ้างจ้างบ้างบางส่วน ครับผมไปลองขับกันครับ พวงมาลัยธรรมดานะครับพวงมาลัย power ก็มีแต่ไม่ใส่ ใส่เป็นพวงมาลัยธรรมดา จริงๆแล้วรถบอดี้ขนาดนี้มันก็เบาอยู่แล้วนะครับไม่ได้ขับในเมืองอะไรมาก เดี๋ยวไปลองขับกันสักสองสามเกียร์นะครับเพราะว่าช่วงล่างยังไม่จบเท่าไหร่ยังไม่อยากขับเร็วมาก ไปดู เครื่อง E สิบห้า เทอร์โบแก๊สล้วนกันครับไม่มีกล่องควบคุมดูว่าอัตราเร่งจะประมาณไหนนะครับ ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าช่วงล่างผมยังไม่ค่อยดีเอาแค่สองเกียร์สามเกียร์นะครับก็เมื่อกี้ก็อัตราเร่งก็สองเกียร์ก็ประมาณร้อยหนึ่งนะครับร้อยนิดๆก็พอขับที่จะเร่งแซงได้ค่อนข้างสบาย ก็ประมาณนี้ครับลองขับ จริงๆแล้วรถเก่าๆก็ ผมก็ไม่ได้อยากขับเร็วนะครับขับสบายๆชิวๆดีกว่า